คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ เรื่องที่หลายคนเฝ้ารอการพิจารณากฎหมายของสภาผู้แทนนะครับห้า หกฉบับที่สำคัญห้าเนี่ยเป็นร่างกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับ
อีกหนึ่งฉบับเป็นร่างกฎหมายประชามติประชามตินี่หลายคนไม่กังวล นิรโทษกรรม ทุกคนกังวล
อืม
ว่ามันจะออกหน้าไหนนะครับเพราะว่าด้วยกำแพงเดียวเลยครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเราชวนวิเคราะห์กันข้ามสัปดาห์ว่านี่จะเป็นกำแพงสำคัญว่ากฎหมายฉบับนี้จะไปได้หรือไม่ปรากฏว่ากฎหมายนิรโทษกรรมห้าฉบับ ที่เข้าสู่สภาเมื่อวานนี้ หนึ่งฉบับในนั้นรวมเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วย ก็เป็นของภาคประชาชน อีกหนึ่งฉบับไม่ได้มีระบุถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับแต่ก็มีการมองว่าไม่ได้ปิดกั้นเปิดช่องไว้ให้นี่เป็นฉบับของอดีตพรรคก้าวไกล ที่เหลือเนี่ยไม่รวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นจะเห็นความต่างของแต่ละก้อนชัดเจน เราแบ่งเป็นสามต่อสอง สองคือถูกมองรวมในกลุ่มหนึ่งหนึ่งสองอีกสามเนี่ยเขาไม่รวมให้ นะครับ ทีนี้ในบริบท ของการนิรโทษกรรม มาตรานี้มันกลายเป็นทั้งกำแพงและเป็นทางด่วนได้คุณผู้ชม ปลดออกหรือรับไว้กฎหมายมันก็ไปต่อได้หมดครับแม้แต่คนที่ดันกฎหมายนี้ของพรรคประชาชนเขาก็ยังหวังว่าจะรับหลักการทุกฉบับแล้วไปคุยกันต่อในชั้นกรรมาธิการ แม้ว่าคุยกันแล้วกรรมาธิการภายหลังจะตัดเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกก็ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีกว่าการปิดประตูตั้งแต่วาระแรกนี่คือมุมมองของผู้แทนพรรคประชาชนนะครับ
อืม ครับทางพรรคประชาชนเขาพยายามที่จะสื่อสารกับพรรคอื่นๆในสภานะครับบอกว่าขออย่าโหวตคว่ำเลยนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้คืออย่างน้อยๆฉบับของก้าวไกลเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับแต่ว่าผู้เห็นต่างเนี่ยอาจจะมองว่า
ครับ
ไม่มีก็จริงแต่ว่าเปิดทางไว้ให้ได้นะ
อืมไม่ล็อกไม่มีแต่ไม่ล็อกนะฮะ
อ่านะครับในสภาเนี่ยทนายแจมนะครับสสของพรรคประชาชนนะครับขอพรรคอื่นเนี่ยงดออกเสียงก็ยังดีนะครับ
ครับ
ผู้เห็นต่างบางคนเขาย้ำว่าเข้าใจในสิ่งที่พรรคประชาชนพยายามที่จะเสนอนะแต่ก็กลัวว่าจะเกิดความแตกแยกใหม่ตามมาอันนี้เป็นข้อกังวลของหลายๆคนหลายๆฝ่ายเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะพรรคการเมืองหลายๆพรรคในสภา
ครับ
ถ้าโหวตรวมทุกฉบับเนี่ยก็อาจจะได้ลุ้นสูงแต่ว่าประธานในที่ประชุมครับคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านหารือในที่ประชุมแล้วสุดท้ายก็ใช้วิธีการโหวตแยกเป็นฉบับฉบับไปนะ
ถ้าโหวตรวมผมพอได้ลุ้นนะแต่
อืม
<coughs> ขออภัยครับโหวตแยกรายฉบับฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ซุกซ่อนอยู่ในผลโหวตทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผลโหวตเนี่ยสองฉบับของภาคประชาชนและอดีตพรรคก้าวไกลมันตกไปแต่สิ่งที่ซุกซ่อนอยู่คือ เสียงโหวตครับ ดูกันทีละฉบับคุณผู้ชมผลโหวตรายฉบับเริ่มจากฉบับของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นฉบับหลักที่ใช้ในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการนะครับฉบับนี้สภารับหลักการ จำนวนคนลงมติเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบสองคน เห็นด้วยสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ ไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลย
อืม
งดออกเสียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และไม่ลงคะแนนหนึ่งคน นี่ของรวมไทยสร้างชาติ
อ่าอีกฉบับหนึ่งของพรรคครูไทยเพื่อประชาชนอันนี้ก็รับหลักการเหมือนกัน ผู้ลงมติเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบคนนะครับเห็นด้วยสามร้อยสิบเอ็ดคนไม่มีคนไม่เห็นด้วย
ครับ
มีผู้ที่งดออกเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนแล้วก็ไม่ลงคะแนนหนึ่งคนนะ
อืมจำนวนงดออกเสียงเนี่ยมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นมาดูต่อที่พรรคก้าวไกล
อืม
ขออภัยครับฉบับของพรรคก้าวไกล
อืม
ฉบับนี้ไม่รับหลักการคนลงมติสี่ร้อยเจ็ดสิบสามคน เห็นด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเอ่อสสของพรรคประชาชนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนหักหนึ่งคนเพราะว่าใจไปอยู่พรรคอื่น อ่าแสดงว่ามีบวกมาอีกห้า
อืม
มาจากไหนค่อยว่ากันแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยสามร้อยสิบเก้าครับ งดออกเสียงแค่หก ไม่ลงคะแนนหนึ่งเท่ากับว่าความพยายามของทนายแจมสสศศินันท์ธรรมนิธินันท์และพรรคประชาชนในการเจรจาทำความเข้าใจกับแต่ละพรรค ถ้ายังไงก็ช่วยงดออกเสียง
อืม
แล้วไปคุยกันต่อในการมาธิการได้ไหมไม่เป็นผล ถ้างดออกเสียงหมดสมมติสามร้อยสิบเก้าคนงดออกเสียงอ่ะทำตามข้อเสนอของพรรคประชาชนเขา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดมันก็เป็นเสียงข้างมากกฎหมายมันก็ไปต่อได้แต่นี่เขาไม่ได้งดออกเสียงเขาไม่เห็นด้วย
อืม อ่ะอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นร่างที่ไม่ผ่านการรับหลักการนะครับก็คือฉบับของภาคประชาชนฉบับประชาชนเนี่ยจำนวนผู้ลงมติสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนนะครับก็เห็นด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนไม่เห็นด้วยสามร้อยหกคนงดออกเสียงยี่สิบคนแล้วก็ไม่มีผู้ที่ไม่ลงคะแนนอันนี้เป็นอีกหนึ่งฉบับที่ที่ประชุมไม่รับหลักการนะ
แล้วมีเหตุการณ์ที่คอการเมืองบางกลุ่มก็แหมพูดคุยกันสนุกสนานบอกแหมมันจักกะจี้จริงๆดูตัวเลขก็คือฉบับของพรรคภูมิใจไทย เสนอเข้ามาแบบ ด่วนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่ารับหลักการนะครับจำนวนคนลงมติสี่ร้อยหกสิบเอ็ดเห็นด้วยสามร้อยสิบเอ็ดคนไม่เห็นด้วยสาม งดออกเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ตัวเลขคุ้นๆ
<laughs> นั่นก็คือสสของพรรคประชาชนแต่สามร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ย
ครับ
ก็รวมไปถึงสสของพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้ด้วย
ใช่
อ่า
หลักสำคัญของฉบับของภูมิใจไทยก็คือเขาไม่รวมเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นหลักเดียวกันกับที่อีกสองฉบับที่ผ่านระบุไว้นะครับ ยกเว้นของทางรวมไทยสร้างชาติมีมีข้อจำกัดในเออไม่ใช่มีข้อแตกต่าง
อืม
ในแง่ของเทคนิคนิดหนึ่งเดี๋ยวอธิบาย ดูเสียงคุณผู้ชมครับพรรคประชาชนพยายามสื่อสารทั้งในทางลับและที่แจ้งขอให้พรรคที่ไม่เห็นด้วยอย่างน้อยคุณงดออกเสียงผมบอกไปแล้วมันไม่เป็นผล นะครับพรรคประชาชนมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงหักไปหนึ่งครับใจไปอยู่ที่อื่นบวกสสพรรคอื่นที่เห็นด้วยเขาได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วตัวเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดมันก็เป็นตัวเลขเดียวกันกับที่งดออกเสียงในร่างฉบับของพรรคภูมิใจไทย
อืม
แต่ในร่างฉบับของอดีตพรรคก้าวไกล ไม่มีใครงดออกเสียงให้นะ ไม่มีงดออกเสียงหกสิบเก้าไม่มี
อืม
พรรคประชาชนถ้าจะใช้วิธีต่อรองให้ฝ่ายเห็นต่างงดออกเสียงเท่ากับว่าตอนนี้ต้องต่อรองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลแล้วนะครับ
อืม
แทบจะเป็นแบบนั้นแล้วพูดแบบไม่เกินเลยก็คือต้องต่อรองทุกพรรคจริงๆทุกพรรคจริงๆถ้าในเรื่องนี้นะครับ เสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันสูงถึงสามร้อยสิบเก้าเสียงเราใช้คำว่าทิ้งห่างท่วมท้นได้นะ
อืม
ซึ่งพรรคภูมิใจไทยผมไม่กล้าการันตีว่าทั้งหมดใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็ได้อยู่ในนี้แหละ คะแนนเสียงห่างกันกว่าเท่าตัวครับมันเป็นเสียงข้างมากที่เด็ดขาด แล้วมันสะท้อนว่าสภาชุดนี้ไม่ยอมให้มีการรวมการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วย
อืม
สัปดาห์ที่แล้วตอนถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex
จริง ครับ อืม
พรรคภูมิใจไทยเขางดออกเสียงใช่ไหม
อืม
งดออกเสียงหรือไม่เห็นด้วยไม่ไม่ยอมให้ถอนน่ะแต่พรรคประชาชนไปอีกเวนึง
ครับ อืม
ก็โดนมองว่าเอาตกตกลงใครไม่เล่นตามใครหรือว่ายังไงหรืออิสระกัน
อืม
รอบนี้ก็เหมือนหนังม้วนเดิมเปลี่ยนตัวเล่น
เอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะสลับสับเปลี่ยนนะครับสถานภาพมาเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยเนี่ยจุดยืนเขาก็มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะนับรวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับการลงมติก็เลยออกมาในทิศทางนี้นะครับแต่ทีนี้พอผลของการลงมติมันออกมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนอาจจะนำไปสู่เรื่องของการโต้เถียง
ครับ ใช่
หรือว่าความขัดแย้งรอบใหม่ตามมานะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ซึ่งอ่า
พฤหัสที่แล้ว
อ่า
ผมได้พูดคุยกับ
ครับ
คุณศศินันท์
อ่าทนายแจม
กับคุณนิกรจำนง
ครับ
นะครับก็เห็นตรงกันว่าคือเขาเห็นตรงกัน
อืม
ว่าถ้าไม่รับเอามาตราหนึ่งร้อยเข้าไปหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความขัดแย้งคุณนิกรก็เห็นแบบนี้นะ
อืม
แต่สิ่งที่คุณนิกรเห็นต่างก็คือถ้ารับเข้าไปอ่ะ เอ่อมันจะยิ่งมีความขัดแย้งใหม่และรุนแรงแต่ถ้าไม่รับไปความขัดแย้งมันจะน้อยกว่า
อืม อ่า
นะครับคนมองต่างก็มีคุณผู้ชมมีพรรคเพื่อไทยนะมีสสหกคนที่โหวตรับร่างกฎหมายฉบับของพรรคประชาชนนะ คุณจาตุรนต์ฉายแสงคุณก่อแก้วพิกุลทองคุณก่อแก้วนี่เดิมทีมีชื่อเป็นกรรมาธิการพิจารณาด้วยเจ้าตัวขอถอนชื่อตัวเอง
ครับ อืม
คุณหมอทศพรเสรีรักษ์คุณสุธรรมแสงประทุมคุณเชิดชัยตันติศิรินและคุณอดิศรเพียงเกต แต่ก็แค่หกคนไงไม่พอนะครับ
อืม อืมทีนี้มีการมองไปถึงอนาคตรับหลักการร่างกฎหมายหลายๆฉบับเป็นที่บอกไปนะครับก็ต้องดูกันต่อไปแหละครับว่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในชั้นกรรมาธิการไหม
ครับ ครับ
นะครับและกรรมาธิการเนี่ยจะใช้ร่างของรวมไทยสร้างชาติเป็นฉบับหลักแต่ในการพิจารณาพิจารณาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับเนื้อหากันได้เหมือนกันหลังจากที่สภาลงมติก็มีปฏิกิริยานะครับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ครับก็มีการแถลงโต้บอกว่าผลของการลง
อืม
มติในครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งระลอกใหม่และความขัดแย้งในครั้งนี้เนี่ยคุณยิ่งชีพมองว่ามันจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ
คุณยิ่งชีพเมื่อวานคงหงุดหงิดใจเพราะว่าเจ้าตัวได้ไปพูดในสภาด้วยนะ
อ่า
เอ่อเป็นคล้ายๆเป็นอภิปรายสรุป
ครับ
นะครับแล้วพอผลมันออกมาอย่างนี้เนี่ยเจ้าตัวกลับไปบอกเหนื่อยจริงตอนแรกจะนอนแล้ว
อืม
เห็นแฟนเพจพรรคเพื่อไทยโพสต์แล้วอาจจะหงุดหงิด
อ่า
เมื่อวานก็เลยมีแสดงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อไทย อย่างนั้น
อืม
ก็เลยยาวเลยทีนี้สสรับร่างฉบับของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ถึงครึ่ง ตัวคุณยิ่งชีพครับเขาก็เลยย้ำ ว่าถ้าสภาจะไปวาระสอง สาม แล้วกีดกันคนบางกลุ่มในเรื่องนิรโทษกรรมโดยไม่เปิดช่องเลยอันนั้นไม่ได้
อืม
จริงๆตัวอย่างที่คุณยิ่งชีพได้พูดในสภาเมื่อวานนี้ก็เหมือนจะทำให้สสบางคนบางฝ่ายรู้สึกว่าโอเคก็เข้าใจนะแต่มันไม่ได้อาทำนองนั้น
อืม
สภาจะเดินหน้าไปสู่การนิรโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำต่อประชาชนใช้อำนาจโดยมิชอบ นี่ก็ยืนยันว่าจะค้านนะครับแล้วถ้าไม่ปรับในวาระที่สองยืนยันว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างสังคมสันติสุข
อืม
ชื่อของร่างหลักตอนนี้ หลังจากนั้นครับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเขารวมคดีการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคดีการเมือง สามสิบสี่ ฐานความผิดแต่ร่างที่ผ่านเข้าไปเนี่ยมี ยี่สิบ ฐานความผิด แสดงว่า สิบสี่ ประเภทความผิดไม่ได้ถูกนับรวม
อืม
มันจะมีปัญหาไหม จุดเดียวกันหัวหน้าเท้งก็แถลงด้วย
อืมหัวหน้าเท้งบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อสู้ในชั้นกรรมาธิการนะครับแต่ก็ยืนยันหลักการแหละครับว่าถ้าเป็นร่างกฎหมายที่เลือกปฏิบัติพรรคประชาชนก็จะไม่เห็นชอบให้เหมือนเดิม
ครับ ในกรรมาธิการก็มีรายชื่อคนที่ บางคนก็มองว่าเออเป็นคนที่ติดตามด้านนี้มาตลอดเป็นคนตัวจริงด้านกฎหมายอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับอาจารย์โคทมอาริยานี่ในสัดส่วนพรรคประชาชน
อืม
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นผู้เสนอร่างฉบับของพรรคก้าวไกลที่ตกไป
อืม
ทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์คุณพุทธิตาชัยอนันต์คุณรังสีมันโรมพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์นะครับมีอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยคุณณัฐวุฒิใสเกลือด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีพรรคอื่นไล่ๆกันมาคุณนิกรจำนงก็เข้าไปด้วยเหมือนกันไปคุยกันต่อในเรื่องนี้
ครับ